เดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้
ดีใจด้วยนะคะ กลับมาซ้อมกันสักที เอาไม่ใช่นี่ อุ้ย
บอกให้รอก็จะเฝ้ารอ รอเธอไปอย่างนี้ รอจนรู้สึกดีที่จะตอบรัก
ต่อให้นานก็จะเฝ้ารอ ไม่มีเธอมีคำตอบไหน จะคอยดูแลและอยู่เคียงข้างไป
และทำหน้าที่รอ
รอ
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 โอ้ย นี่ รูปหล่อรอนานแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ รูปหล่อรอนานจนเน่าแล้วนะคะ ยังไม่ซ้อมกันอีกเหรอคะ
เงียบเงียบ ไม่ตอบนี่แปลว่าอะไรเนี่ยฮะ
แปลว่ามันนั่งรออยู่หน้าจอนี่ยังไงอะฮะแน่ไงวะ เฮ้ยตายแล้ว เพลงอะไรเนี่ย ห่วยแตกที่สุด ทำนองเพลง ก็เรียนแบบฝรั่งมาแหงแหง
แง่แง่
เออนั่นแหละแง่แง่แหละใคร
เออจะไปสนใจทำไมเหรอพี่ เราไม่ทำสักอย่างไปเดือดร้อนทำไม
โจครับ ไม่สนใจไม่ได้นะครับ มันหยามศักดิ์ศรีของเราเรายอมไม่ได้ฮะ
พี่แม่น เอาไงดีอะ
เอายังไงอะเนาะ
เนี่ย
พี่จะโชว์การตบเกรียนอินเทอร์เน็ตให้ดู ทั้งคู่เตรียมพร้อม ได้ โอ้ยโอ้โห จัดการจัดการ
เอาไงดีอะ
เอาเลยจะคอยดูแล และอยู่เคียงข้างไป
และทำหน้าที่รอ
มันให้ฉันรอ
ก็กระดาษเช็ดหน้ามันหมดแล้วอะก็เลยไปเอาทิชชู่ในห้องน้ำมาให้แทนก่อนน่ะ คุณจีน ปกติคุณไม่ใช่เป็นคนเหลวไหลอะไรแบบนี้นี่ เจ๊จิ๋มให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ แถมยังมานั่งร้องไห้อีก
มันไม่ใช่เพราะเจ๊จิ๋มหรอก มันเพราะความรักต่างหาก รู้ไหม ตอนแรกอ่ะฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ๊จิ๋มต้องหลอกตัวเองขนาดนั้นน่ะ จนมาเจอกับตัวเองนี่แหละ
คุณพบ
ถึงฉันรู้ว่าฉันรักพบเขาแค่ไหนอะ แต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อีก ฉันกับเจ๊จิ๋มก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก ที่ต่างมันมีอยู่นิดเดียวเอง คือจากเป็นกับจากตายอะ
แต่จริงๆแล้วคุณเป็นบอสเจ๊จิ๋มอะ ผมว่าคุณน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับเจ๊จิ๋มได้นะ แข็งแรงแข็งแรงไว้สิครับ เนี่ย เที่ยงพอดีเลย ไปหาอะไรทานกันดีกว่านะ มีร้านข้าวหน้าเป็ดเปิดใหม่อร่อยมากเลยอะนะผมหิวแล้วอะ โอเค ไม่เศร้าแล้วนะครับ ไป กินข้าวกันดีกว่า นะโอเคเนาะ เจ๊จิ๋มครับเจ๊จิ๋ม นี่เจ๊จิ๋มข้างๆตึกเราตอนนี้มีข้าวหน้าเป็ดมาเปิดใหม่นะไปลองชิมกันไหม
ข้าวหน้าเป็ด
ครับ
ปกรณ์ชอบกินข้าวหน้าเป็ดมากเลยค่ะ ไปกินกันเถอะค่ะ จิ๋มขอผ่าน
โอ้เจ๊จิ๋ม
คือ เอาอย่างนี้เจ๊จิ๋มก็เดี๋ยวเจ๊จิ๋มจะเอาอะไรเดี๋ยวซื้อใส่กล่องมาให้กันละกัน
เออ
ใส่กล่อง ปกรณ์ ชอบซื้อข้าวใส่กล่องมาเยี่ยมจิ๋มตอนเวลาจิ๋มไม่สบาย
ข้าวหน้าเป็ดไม่ได้ใส่กล่องก็ไม่ได้ โอเคเจ๊งั้นไม่ใส่กล่องนะ งั้นใส่ถุงแล้วกัน
ใส่ถุง ใช่ ใส่ถุง ปกติแล้วปกรณ์จะใส่ถุงทุกครั้ง ยกเว้นคืนนั้น ที่ปกรณ์ไม่ยอมใส่ถุง
ฮะ ไม่ใส่ถุง
จิ๋มเขียนเบอร์โทรศัพท์ของจิ๋ม บนเสื้อเอาไปวางไว้ในล็อกเกอร์ของปกรณ์ แต่เขาก็เอาเสื้อจิ๋มโยนทิ้งถังขยะไม่ใส่ถุงเป้กลับบ้านไปด้วย
อ๋อ เฮ้ยเจ๊ตกใจหมดเลย โอ้ย
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนายไตกับเล็กไปซื้ออะไรมากินก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันดูแลเจ๊จิ๋มเอง
เอางั้นเหรอครับ เล็ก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 ไปหาอะไรทานกันเถอะ นะ เจ๊อย่าร้องไห้นะ
ซื้อข้าวมาให้นะเจ๊
ข้าวหน้าเป็ดไม่ได้ใส่กล่องไม่ได้
เจ๊จิ๋ม เจ๊จิ๋มต้องแข็งแรงนะ ไม่ต้องร้องไห้
คุณจี คุณจีไม่ ก็ไม่
พี่แม่น
ฮะ
หิวไหม
หิวมากเลย
กินเปล่า
มาเลย
หิวเนี่ย
หิวน้ำไหมพี่
หิวมาก มา
ชื่ออะไรไหม
ชื่นใจชุ่มคอด้วยมีแรงพิมพ์ต่อแล้ว
ทำไปได้
โอ้ยนี่แล้ววันนี้จะได้ซ้อมไหมเนี่ยฮะ
หรือว่าบางทีพวกเราอาจจะห่วยอย่างที่คอมเมนต์ก็ได้นะ
คุณวิ่ง คุณวิ่ง คุณจบ
นี่ นี่ ตอนเด็กๆเนี่ยนะ ใครๆก็บอกว่าโตขึ้นมาเนี่ยฉันจะเป็นคนที่หน้าตาไม่สวยอะ
เหรอ
แต่ฉันไม่เชื่อ
ก็เพราะบ้านเธอมันไม่มีกระจก ก็เลยไม่เคยส่องดูหน้าตัวเอง
นี่
โอ๊ย
เพราะว่าบ้านฉันมีกระจกต่างหากเรา พอฉันส่องไปเนี่ยนะ ฉันถึงได้รู้ว่า
ไม่จริงอ่ะ คนอย่างเธออ่ะไม่เคยยอมรับความจริงหรอก
สองรอบแล้วนะ ฉันถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฉันก็ ไม่สวยจริงๆอะแหละ ตัวก็ดำฟันก็ห่าง หัวก็ไม่เป็นทรงอีกต่างหาก แต่ฉันทำไงรู้ไหม ฉันยอมที่จะปรับปรุงตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะลบคำสบประมาทนั้น ฉันยอมตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะมาพอกครีมเพื่อให้ตัวขาว ยอมเสียเวลาเจ็บฟันดัดฟันตั้งหลายปี ฟันถึงได้เรียงสวยเป็นขนาดเนี้ย
ไหนดูดิ ไม่เห็นจะสวยเลย ฉันสวยกว่าอีก
นะ เอ้ยก็สวยดีนะจะมีพริกติดฟันด้วย
จริงเหรอ
ล้อเล่น
โอ้ย
นี่ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยนะ เราควรจะมาปรับปรุง ไม่ใช่มานั่งนอยอยู่แบบนี้ ส่วนอะไรที่เราคิดว่าดีแล้ว แต่คนอื่นเขายังหาว่าไม่ดีเนี่ย เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่ามันดีหรือว่าไม่ดี ใครจะเม้นยังไงไม่สำคัญหรอกนะ มันสำคัญอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นยังไงมากกว่า
อย่าบอกนะว่าไม่อร่อย
ถ้าผมบอกอย่างนั้นล่ะ
คุณจีนต้องเข้มแข็งนะ
สงสัยต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ
เกินไปมากไปก็เลยเรื่องแยะตาม